ครับสวัสดีทุกท่านก็ผมการครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Stand Arrow ใช่ปะอ่านว่า Arrow ใช่ปะ Stand Air Arrow ใช่ไหมน่าจะไม่ผิดน่าจะใช่ละมั้งมันชื่ออย่างงี้มั้งมั้งนะแค่มั้งมั้งมั้งนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษเก่งอะไรขนาดนั้น you know ไปเจอกันใน map เลยดีกว่า let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ กลับมาแล้ววันนี้ก็อยู่ที่เกมแบบโจโจ้ สวยและ map เขาสวยจริง วันนี้ผมก็จะมารีวิว Stand สตาร์แพทินัม JSP นะฮะ ถ่ายแอค หล่อเท่ มาดู skill กันดีกว่า ไหนดูสิ วิธีทำเดี๋ยวก็จะสอนด้วยนะฮะ จะมาสอนวิธีทำด้วย เออสอนที่หลังแล้วกัน โอเคสอนที่หลังแล้วกัน โอเคเดี๋ยวจะลงคลิปแยกมานะวิธีสอนครับการทำ JSP ตัวนี้ โอ้ สุดยอด มาดูท่าอะไรกันครับท่า H เอ้ยท่า Q อ๋อเก็บ stand เล่น stand เฉยๆท่า Q เป็นการเล่น stand นะฮะ ถ้า ก็เป็นท่า X ท่า H อ่าท่า Z เป็นกระโดดใช่ไหมอ่า ทิ้ง เพื่อป้องกัน มา ดูท่า L M B ก็คือต่อยธรรมดา แปดสิบนะทุกคนฮะแปดสิบดูดู ไม่แปดสิบนะฮะต่อยธรรมดาแปดสิบ อ่า ถ้า R อืมแปดสิบ ถ้า T ถ้าหมาถ้าหมาหกสิบห้านะ ถ้า H ฮะตั้งเกิดไม่ได้ อ่าถ้า E ทีละสามสิบเลยทุกคนรัวๆเลย อ่าประมาณนี้ แล้วก็ แน่นอนครับถ้า F สวูดู ตึงตึงหยอกหยอกเพลงผิดเพลง ก็ถือว่าเป็น Stand ที่ดีเอาเรื่องเลยนะ เนี่ยได้ดีเอาเรื่องเลย และสีก็เท่ด้วย คนชอบสีสีเท่มากๆนะทุกคน จริงๆนะ สีอย่างเอาเลย คือสีมันเท่อะทุกคนก็จะมาเข้าใจผมเปล่าสีมันหล่อเท่เกินไปนี้ผมจะรับได้ you know you know มันหล่อเท่เกินไป you know you know คนชอบเลยตัวนี้คือคือมันเป็นตัวนั้นจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของผมนะทุกคน คือคือ มันดีอ่ะ โอโลโอโล <laughs> โอ้ เขาชอบเจ็บแบบเนี้ย เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ชอบชอบชอบ อ่า มาสอนวิธี ทำกันเลยดีกว่านะทุกคน โอเคปะเดี๋ยวมาสอนวิธีทำกันเลยนะครับทุกคนฮะมาดูวิธีทำกันเลย มาขั้นตอนที่หนึ่งให้เราหาสตาร์แพลตินัมตามรูปที่ผมแปะไว้เลยนะครับ นี่ครับตัวนี้นะตัวนี้นะหาเลยฮะพอหาเสร็จแล้วก็ให้หาสมุด โจทโร่สีขาว ตามรูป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 ตามที่ผมแปะเลยครับ นี่ตามนี้จากนั้นก็ใช้ครับแค่นี้ผมคุณก็จะได้สตาร์แพลตินัม JSP สีน้ำเงินแบบนี้นะฮะแบบหล่อเท่กระเฟี้ยวเรืองแสงนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ